ภาคีเครือข่ายกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านนะคะได้นำน้ำดื่มค่ะพร้อมกับมอบให้กับศูนย์ฉีดวัคซีนของจังหวัดน่านเพื่อนำไปมอบต่อให้กับประชาชนที่มารับบริการค่ะ ที่วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงพระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองพร้อมด้วยภาคีค่ะกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านนำน้ำดื่มมอบให้กับศูนย์ฉีดวัคซีนของจังหวัดน่านเพื่อนำไปมอบต่อให้กับผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จำนวน 400 แพ็คด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้กัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านมีหน่วยงานองค์กรต่างๆเข้าร่วมกันจำนวนมากโดยได้ให้ความร่วมมือช่วยเหลือส่วนราชการที่รับและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ตั้งแต่รอบที่ 1 และในขณะนี้เป็นรอบที่ 4 ซึ่งทางโรงพยาบาลจังหวัดน่านได้ย้ายศูนย์ฉีดวัคซีนมาที่วิทยาลัยสงฆ์นครน่านซึ่งเดิมเป็นโรงพยาบาลสนามมีผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมกันบริจาคน้ำได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนของจังหวัดน่านที่วิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ได้ทุกวันครับ
ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มจริงๆในการขับเคลื่อนแล้วก็ช่วยให้สถานการณ์โควิดนั้นคลี่คลายไปเร็วๆค่ะ
ครับ